ปุ๊บจังซี่
แล้วเราต้องไปขุดดิน
แม่นแล้วนะครับ
แต่เลยโป่งอ่ะ
ได้ท่อง
ไล่สักไล่
นะครับสิจับฉลากทุกๆหกเดือนนะครับแต่ว่า
แล้วแต่คนตั้ง
ในซองเปาของไบโอมหาคมนี่นะครับสิมีพ่อ
ครับอยู่เกาหลี
แม่ครับ
นี่แม่รู้ดีเราก็มา
อืมครับผม
แม่เราขอดีเราก็รอ
ถ้ามีแต่นี้ล้วนมันแตก ต้องมีตัว
ยายพิน ห้าสิบสี่จ้า
อันนี้หมู่บ้าน
หมู่บ้านหมอจ้า ยายก็ปั้นหมอมาหลายปีแล้วสี่สิบกว่าปีแล้ว ตะพุตตะปุยของพ่อแม่พาทำมา ดินอยู่ในหนองเลิง แล้วก็เอาขึ้นมาผสมเขีย
วันหนึ่งยายทำได้กี่ กี่กี่ไหเนี่ย
สามสิบ สามสิบลูกจ้ะ
ไปไหน
เนี่ย
ครับ
เขาหมอใหญ่ขึ้นหน่อยเขา มีหนอน